การต่อสู้กับระบอบทักษิณเป็นการต่อสู้กับการบริหารประเทศที่ฉ้อฉลไร้จริยธรรมเต็มไปด้วยข้อกล่าวหาทุจริตคอร์รัปชันและผลประโยชน์ทับซ้อน มีการเบียดบังเอาผลประโยชน์ของส่วนรวมไปเป็นผลประโยชน์ของตัวเองและพวกพ้องโดยไม่ละอายใจ แต่ไร้การตรวจสอบจากองค์กรอิสระต่างๆเพราะระบอบทักษิณได้ใช้อำนาจทั้งเงินและอำนาจทางการเมืองในการแทรกแซงและครอบงำองค์กรอิสระต่างๆเหล่านั้นจนพิกลพิการ ภาพการเซ็นสัญญาขายหุ้นทั้งหมดของครอบครัวชินวัตรให้แก่กองทุนเทมาเซกเมื่อวันที่ 23 มกราคม 2549 ถือเป็นใบเสร็จทางการเมืองที่ยืนยันข้อกล่าวหาเป็นอย่างดี ไม่เพียงพันตำรวจโททักษิณจะเข้ามาบริหารประเทศโดยไม่สนใจที่จะแก้ไขกฎหมายฟื้นฟูเศรษฐกิจ 11 ฉบับของไทยหรือกฎหมายขายชาติตามที่ได้หาเสียงไว้ แต่เขาได้ใช้กฎหมายขายชาติเป็นเครื่องมือในการแสวงหาประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นการแปรรูปรัฐวิสาหกิจการนำปตท.เข้ากระจายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์การตระเวนจัดทำเขตการค้าเสรีกับประเทศต่างๆและการประกาศขายหุ้นในเครือชินคอร์ปซึ่งประกอบไปด้วยธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของชาติให้แก่กองทุนเทมาเซกของสิงคโปร์เมื่อต้นปี 2549 ภายใต้กระบวนการขายที่แยบยลทำให้กลุ่มชินวัตรได้รายได้จากการขายหุ้นถึง 73,000 ล้านบาทโดยไม่ต้องเสียภาษีเข้ารัฐสักบาทเดียวทำให้กระแสความนิยมในตัวพันตำรวจโททักษิณเป็นลบทันที
อะไรเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้พลตรีจำลองเริ่มคิดว่าการบริหารประเทศของพันตำรวจโททักษิณและพฤติกรรมของพันตำรวจโททักษิณเนี่ย เป็นอันตรายกับ ระบอบประชาธิปไตยจุดไหนครับ
ผมติดตามมาโดยตลอดนะ และบางครั้งผมมีโอกาสผมก็เตือนดร.ทักษิณเป็นการส่วนตัวเช่นที่ทำเนียบบางครั้งนะครับเป็นต้น ผมเริ่มเห็นว่า เมื่อ3 ปีแรกเนี่ยก็ดูท่าทีเข้าท่านะตอนนี้บริหารงานพอมาปีที่4มีอะไรชักจะผิดพลาดแล้ว ก็จับตาดูมาตลอดจนกระทั่งเกิดกรณีขายหุ้นชินคอร์ปให้เทมาเซก อันนั้นผมถือว่าเป็น เครื่องชี้เป็นเครื่องตัดสินว่าดร.ทักษิณ จะทำผิดมากแล้ว ผมจะต้องออกไปเตือน ก็เลยเขียนจดหมายรักฉบับที่1อันเกิดมาจากกรณีที่เพิ่งขายหุ้นเทมาเซกให้สิงคโปร์หยก
คำเตือนนั้นไปถึงคุณทักษิณแต่ว่าคุณทักษิณไม่เชื่อ
ดร.ทักษิณอาจจะมีข้อมูลอย่างอื่นนะซึ่งเราจะไปบอกว่าเชื่อหรือไม่เชื่อคงจะไม่ได้ เพราะมันอยู่ที่การตัดสินใจของดร.ทักษิณ ตอนที่แกขายหุ้นชินคอร์ปให้เทมาเซกสิงคโปร์นั่นท่านคงนึกว่าถูกต้องแล้ว แต่โดยฐานะที่เป็นนักการเมืองซึ่งผมเคยพูดตอนที่อยู่พรรคพลังธรรมของเรา ว่า เป็นนักการเมืองเนี่ย นอกจาก ต้องซื่อสัตย์แล้วก็ต้องเสียสละด้วย คือนักการเมืองจะทำอย่างคนอื่นธรรมดาธรรมดาไม่ได้ต้องมีอะไรพิเศษที่เหนือกว่าเขาถึงจะศรัทธาเขาถึงจะเลือก
มีความพยายามใช้สื่อกู้ภาพลักษณ์อีกครั้งแต่ก็ไม่ช่วยให้ดีขึ้นตรงกันข้ามพฤติกรรมของรัฐบาลที่ปฏิบัติต่อสื่อหลายๆครั้งเข้าข่ายการละเมิดสิทธิเสรีภาพข่มขู่คุกคามการทำงานไม่ว่าจะเป็นการประกาศฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายเป็นเงินเกินหลักร้อยล้านบาทต่อสื่อที่ลงข่าวด้านลบและวิจารณ์รัฐบาล การที่พันตำรวจโททักษิณแสดงออกถึงการไม่ยอมรับการตรวจสอบจากสื่อโดยการไม่ตอบบางคำถามหนักข้อขึ้นถึงขั้นกั้นพื้นที่ทำข่าวในทำเนียบรัฐบาล ไม่เพียงการสกัดกั้นการทำงานของสื่อในบางโอกาสแต่ได้เกิดยุทธศาสตร์การแทรกแซงสื่อด้วยการพยายามเข้าไปเป็นเจ้าของสื่อที่ได้รับการยอมรับจากประชาชนพันตำรวจโททักษิณไม่ใช่เพิ่งเข้ามาแทรกแซงสื่อแต่หากย้อนหลังไปดูที่มาของสถานีโทรทัศน์ ITV สื่อซึ่งสร้างความตื่นตัวให้แก่วงการโทรทัศน์ไทยสมัยที่ธนาคารไทยพาณิชย์ได้ขายหุ้น ITV ให้แก่กลุ่มชินคอร์ปอเรชั่นนั่นเป็นการเปิดประตูสู่การแทรกแซงสื่อครั้งแรกซึ่งต่อมาชินคอร์ปได้ขายหุ้นให้แก่กลุ่มเทมาเซ็กของสิงคโปร์ทำให้ ITV ขณะนี้ตกอยู่ในมือของต่างประเทศอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ รวมทั้งความพยายามของนายไพบูลย์ดำรงชัยธรรมหรืออากูแห่งแกรมมี่ผู้ใกล้ชิดกับพันตำรวจโททักษิณที่ต้องการเข้าไปซื้อหุ้นสิ่งพิมพ์สองค่ายยักษ์ใหญ่อย่างมติชนและบางกอกโพสต์แต่ก็ทนกระแสสังคมกดดันไม่ได้ต้องล่าถอยไป
ระบอบทักษิณที่ถูก
ตอนนั้น
สร้างขึ้นในช่วง 5 ปีที่คุณทักษิณเป็นรัฐบาลเป็นนายกเนี่ย เป็นอันตรายกับ ประเทศยังไง และอันตรายที่ว่านั้นก็ได้เกิดขึ้นแล้วใช่ไหมครับอาจารย์
ผมคิดว่าสิ่งที่เป็นอันตรายเนี่ย ผมไม่ได้ว่าตัวคุณทักษิณว่าเป็นคนไม่ดีนะครับ แต่เมื่ออำนาจกระจุกตัวเนี่ย มันเป็นอันตรายแน่ พอคุณทักษิณได้อำนาจกระจุกตัวอยู่ในสภาล่างคือสภาผู้แทนราษฎร จนกระทั่งฝ่ายค้านทำอะไรไม่ได้ ก็ไปได้อำนาจในสภาสูงคือวุฒิสภาที่ผมอยู่ ก็ค่อยๆดึงค่อยๆมีบุญคุณค่อยๆสร้างความหวังให้กับสมาชิกวุฒิสภาจนกระทั่งครอบงำสภาสูงได้ ตกลงพูดง่ายๆว่ารัฐสภาที่เป็นฝ่ายนิติบัญญัติที่จะตรวจสอบฝ่ายบริหาร กลายเป็นลูกน้องฝ่ายบริหารไปเสียส่วนใหญ่ กลายเป็นฝ่ายบริหารเป็นคนสั่งฝ่ายนิติบัญญัติ ตกลงการคานและดุลในเรื่องนี้จบ สื่อ ก็มีปัญหา เพราะคุณทักษิณก็ใช้เทคนิค108ในอำนาจของรัฐ ไม่ไปตรงๆแต่ไปผ่านอำนาจผ่าน ข้าราชการผู้บริหารที่ดูแลสถานีผ่านสปอนเซอร์ คนไหน ไม่ทำตามปลดออกจากผังไม่ให้สปอนเซอร์ข่มขู่สปอนเซอร์คนไหนดีนอกจากจะให้รายการแล้วคำว่าดีก็คือเอาใจตามใจ ได้สปอนเซอร์อีก ตกลงทุกอย่างมันก็หันเหไปหมดคนก็เลยเซ็นเซอร์ตัวเอง ตรงสื่อที่จะตรวจสอบมันก็ไม่ได้ตรวจสอบ รัฐสภาไม่ได้ตรวจสอบสื่อไม่ได้ตรวจสอบ องค์กรอิสระที่เราหวังจะตรวจสอบกกต.ปปช.แล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญ ก็เลยเบี้ยวไปอีกเพราะวุฒิเป็นคนเลือกพอวุฒิเขาคุมได้ก็ไปเลือกก็มีปัญหาความเป็นอิสระ พอได้ครบเครื่องพับเนี่ย เรื่องของปัญหาเรื่องคอร์รัปชันก็หนาหูมากทีนี้ การคอร์รัปชันโดยนโยบายก็เกิดขึ้น ไม่ใช่เป็นการไปหยิบเงินมาแต่เป็นการวางกฎเกณฑ์วางกฎหมาย ยกตัวอย่างเดียวทุกคนก็จะรู้ว่า พอปรับเปลี่ยนให้ต่างชาติถือหุ้นในโทรคมนาคมได้จาก 25% เป็น 49% วันเดียวเขาก็ขายให้ต่างชาติแล้วก็ไปเข้าเงื่อนไข 49 หมดเลยคุณจะดู ไม่ว่าเทมาเซก 49 กรณีกุหลาบแก้วกรณีอะไรต่ออะไรก็ตามเนี่ยมันจะชน 49 49 หมด ซึ่งมันเห็นชัดเจนว่า เป็นการสร้างกฎเกณฑ์กฎหมายเพื่อเอื้อประโยชน์กับตัวเองและพรรคพวก เพราะฉะนั้นเวลาเราบอกเขาว่าเขาทำผิดเขาบอกว่าผิดได้ไงกฎหมายว่าอย่างนี้เขาทำตามกฎหมายแต่เขาเป็นคนสร้างกฎหมายขึ้นเพื่อรองรับ นะครับ แล้วก็ใช้สตุ้งสตางค์เนี่ยไปหว่าน แน่นอนในระบบอุปถัมภ์ชาวบ้านย่อมชอบ ชาวบ้านจะชอบ ใครมาอุปถัมภ์ค้ำชูใครเอาเงินมาแจกปีชาติไม่เคยมีนักการเมืองคนไหนมาแจก แต่เขาเนี่ยไม่รู้ลึกซึ้งหรอก <coughs> ว่าเงินดังกล่าวเนี่ยเป็นเงินของพวกเขาเอง ไปเอามาจากคลังไปเอามาจากส่วนกลางที่เก็บภาษี